สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ แล้วก็สวัสดีชาวราศีมีนลัคนามีนนะคะ วันนี้เป็นการอ่านดวงความรักรายปักษ์นะคะไพ่จะคุมเนื้อหาตั้งแต่วันที่ 16 ตุลาคมถึง 31 ตุลาคม 2568 นะคะ อาจารย์ขอขอบคุณทุกการติดตามทุก Subscribe และแชร์ที่มีให้กับอาจารย์นะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ เราจะเริ่มต้นที่พลังงานไพ่คู่บุญเป็นดวงภาพรวมกันก่อนนะคะ ไพ่ประจำตัวนะคะ โอ้โห มนต้องมนสะกดนะคะ สาลิกาลิ้นทองนะคะ ไพ่ใบนี้นะคะ แปลว่าชาวราศีมีน ท่านพูดอะไรพูดเป็นเงินเป็นทองอ่ะนะคะ เสน่ห์แรงเลยค่ะ พูดอะไรใครเขาก็เชื่อนะคะ ใครเขาก็หลงในตัวท่านเลยอ่ะนะ พูดเรื่องเงินก็ได้เงินละค่ะ ไพ่ใบนี้นะ ในตำแหน่งการเงินท่านเป็นคนที่มีเหมือนสัมผัสพิเศษ มีเซนส์แปลกๆ ท่านจะมีโชคจากความฝันหรืออะไรสักอย่างเนี่ย เป็นเหมือนเซนส์บอกก็ได้นะคะ หรือถ้ามองในเรื่องของการทำมาหากินน่ะ ท่านก็จะมีโอกาสเข้ามาแบบเหมือนมีพลัง มีโชคช่วย มีสิ่งแปลกๆ ท่านจะรู้ด้วยตัวท่านเองแหละนะคะ ท่านจะมีเรื่องของพลังงานแฝงช่วยเหลืออยู่ในเรื่องของการทำมาหากินบางครั้งเนี่ยโชคเนี่ยก็มีส่วนนะคะ การที่เราจะได้ยอดได้ออเดอร์นี่หรือเปล่า มีพลังงานแฝงช่วยเนี่ย มันจะสำเร็จได้เร็วขึ้นนั่นเองนะคะ แล้วเนี่ยมี choice เลือกเข้ามาเยอะเยอะแยะไปหมดในเรื่องของงานหรือโอกาสต่างๆนะ จะเข้าหาคุณเยอะมาก มีแต่คนสนับสนุนนะคะ สหชาคือเพื่อนฝูงสังคมเนี่ยให้การยอมรับและสนับสนุนในตัวชาวมีนค่ะ ตำแหน่งบ้านที่อยู่อาศัยไพ่บอกหมายเลข 44 นะคะ ชัยชนะ ครอบครัวท่านมั่นคงนะ ทุกคนมีความรู้ความสามารถนะคะ เป็นคนเก่งนะคะ ในตำแหน่งบุตรบริวารนะคะรอดพ้นจากปัญหาตำแหน่งโชคด้วยนะคะ หมายเลข 65 นะ บุตตะคือการลงทุนเสี่ยงโชคถือว่าได้นะคะ แล้วก็เวลามีปัญหาอะไร จะหลุดพ้นจากปัญหาได้แบบปาฏิหาริย์เลยค่ะนะคะ ต่อไปในตำแหน่งสรุปหรือโทษทีค่ะ ในตำแหน่งปัญหาอุปสรรคหรือตำแหน่งศัตรูนะคะ ท่านไม่มีศัตรูนะ เป็นภาพเหมือนเทวดากอดลูกโลก แล้วก็กางปีกออกปกป้อง อาจารย์มองว่าท่านมีเทวดาประจำตัวปกปักรักษาอยู่นะคะ ในตำแหน่งคู่ครองนะคะ กลืนกินเนี่ยอาจารย์จะมองในเรื่องของการดูดซับพลังงานนะคะ คู่ของท่านเนี่ยจะเป็นคนมีเนี่ยคล้ายๆกันเลยมีเซนส์มีอะไรแปลกๆมีความ คิดความชอบหรืออะไรที่คล้ายๆกัน นะคะแล้วเขาก็ ช่วยสนับสนุน support คุณได้นะคะช่วยให้คุณได้โชคได้ลาภคือถ้าดวงหนุนกันเนี่ยทำมาค้าขึ้นค่ะนะคะ โทษทีค่ะในตำแหน่ง สุขภาพนะคะ ไพ่บอกมองการไกลนะคะสุขภาพแข็งแรงนะคะแต่ถ้ามองจาก action ไพ่ก็ต้องระวังเรื่องของการ ปวดเมื่อยคอบ่าไหล่นะคะ ในตำแหน่ง สุภะหมายเลข75พื้นที่แห่งปัญญา เป็นรูปองค์พระพิฆเนศนะคะท่านจะประทานความสุขความสำเร็จให้กับท่าน และมองผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาสนับสนุน ส่งเสริมนะคะ เป็นเหมือนผลักดันท่านอยู่ support ท่านอยู่นะคะหรือท่านก็มีโอกาสอย่างเงี้ยโปรโมทเลื่อนขั้นปรับตำแหน่งได้นะคะ ในตำแหน่งการงานท่านเป็นคนวางแผนเก่งคิดอะไรแบบ ไตร่ตรองรอบคอบและก็ เหมือนทำอะไรไม่ใช่แบบ ลวกๆหรือสุกเอาเผากินหรืออะไรก็ตามคือจะเป็นคนทำที่ละเอียดและมี งานเป็น step เป็นขั้นเป็นตอนนะคะ ในตำแหน่ง ลาภโชคลาภหมายเลข43ตำแหน่งโชคลาภนะคะ บริวารหนุนดวง นะคะเพราะฉะนั้นท่านจะมีบริวารลูกน้องที่ดีนะคะ ในตำแหน่งสรุปให้บอก กำเนิดหรือการเกิดใหม่แปลว่าที่บ้านท่าน นะคะหรือตัวท่านก็ได้ถ้าปรารถนาตั้งครรภ์จะตั้งครรภ์ นะคะ หรือคนในครอบครัวมีเกณฑ์เรื่องของ ให้กำเนิด มีเด็กที่จะเกิดในครอบครัวของท่านก็เป็นได้นะคะและยังบ่งบอกถึงโชคลาภจะมีกุมารทองช่วยเหลือ ในเรื่องของโชคลาภลอยไปขอพรได้นะคะไม่ว่าจะเป็นกุมารทองพระพิฆเนศพระราหูก็ได้นะ องค์พญานาคก็โอเคนะคะ พลังงานดวงโชคของมีนนะคะก็จะมี469นะ469 65 43นะคะที่อาจารย์มองเห็นนะก็แล้วแต่ บางท่านชอบก็อาจจะซื้อลอตเตอรี่เสี่ยงๆไว้หน่อยก็ได้นะคะโอเคเรามาต่อด้วย ดวงความรักคนมีคู่คนที่มีประเด็นปัญหานะคะ โอ้คนมีคู่อาจจะเพิ่งทะเลาะเบาะแว้งเหมือนตัดความสัมพันธ์กันไปนะคะ แต่ก็ยังมีพลังงานที่ ยังมีความคิดถึงยังมีความ วุ่นวายใจอยู่การจบความสัมพันธ์ครั้งนี้ท่านก็ยัง อยากให้เขาคอนแทคติดต่อมาอยากสื่อสารอยากพูดคุยก็คือ ชาวมีนนะคนมีคู่ยังรอนะคะเหมือนจบกันแบบไม่น่าจะจบนะ เหมือนยังคิดถึงยังรอคอยเขาอยู่นะคะเอามาดูเลยเขาจะติดต่อกลับมาไหม เขาจะติดต่อกลับมาไหม หนึ่งไม้เท้านะคะหนึ่งดาบการเริ่มต้นใหม่ค่ะ เขาจะติดต่อกลับมานะคะเขา บอกเลยว่าไพ่ใบนี้เป็นเรื่องของคนมีอีโก้นะคะปกติเขาจะอีโก้สูงจะค่อนข้าง ไม่ง้อหรืออะไรแต่ครั้งนี้เขาจะเป็นฝ่ายง้อนะลดอีโก้ตัวเขาลงมาเลยเพราะไม่อยากเสียคุณไปนั่นแหละ นะคะเขารู้แล้วว่าเขาอาจจะใช้อารมณ์คำพูด อะไรก็ตามที่ทำให้ท่านแบบ เสียใจครั้งนี้มันอาจจะหนักนะคะเขาถึงยอมที่จะลดบทบาทความแข็งกระด้างกลายเป็นความอ่อนโยน นะเข้าหาคุณนะคะ เขาจะบอกรักคุณแหละให้10ถ้วยนะคะบอกเลยว่า เขายังต้องการคุณอยู่อะนะคะไม่ได้แปลว่าเขาจะเลิกจริง นะคะมันแค่เป็นการ อารมณ์พาไปในช่วงนั้นอาจจะพูดตัดไปแล้วกำลังที่จะกลับมาง้อขอโทษคุณค่ะมาดูอนาคตนะคะ3เหรียญนี่เห็นไหมคะกลับมาคุยกันแล้ว อาจจะวางแผนจะทำอะไรบางอย่างร่วมกันนะคะเพราะฉะนั้นความเจ็บปวดเนี่ยมันได้จบลงไปแล้วและก็จะไม่ ให้มันเกิดอีกนะคะเพราะฉะนั้นต่อไปนี้ก็จะเหมือนกับ ใกล้ชิดการวางแผนอนาคตร่วมกันนะคะไพ่10เหรียญเนี่ย เป็นเรื่องความมั่นคงหรือเป็นเรื่องของ ผู้หลักผู้ใหญ่ของแต่ละฝ่ายก็ได้นะคะคือเป็นไพ่แฟมิลี่ ที่จะเข้ามานะคะ10เหรียญ10ถ้วยเนี่ยเป็นเรื่องราวของ ความตั้งใจจริงแล้วล่ะค่ะที่เขาจะปฏิบัติ ต่อคุณนะคะต่อไปนี้ความสุขความสมหวังจะบังเกิดขึ้นสำหรับคนมีคู่นะคะขอดูพลังงานความ ในใจเขาที่อยากจะบอกคุณผ่านไพ่นะ ข้อความความในใจที่เขาอยากจะบอกคุณผ่านไพ่ค่ะ เหมือนเขามองเลยว่าเขาผิดเขาหลงทางนะคะ เขาผิดจริงๆนะต่อไปเนี้ยเขาบอกว่าเนี่ยบางครั้งเนี่ยเขาโทษบางครั้ง ข้อความบอกฉันเกลียดตัวเองก็เหมือนกับเขาจะมีความรู้สึกว่า เขาทำผิดกับคุณน่ะ รู้สึกผิดรู้สึกฉันทำอะไรลงไป มันไม่ดีเลยอะไรคือเขาจะรู้ตัวเขาแล้วตอนนี้นะคะ เขาก็อยากจะบอกคุณแบบนี้แหละนะคะ เนี่ยเขาเจ็บปวดกับสิ่งที่ เขาได้กระทำหรือพูดอะไรกับคุณที่มันไม่สมควรน่ะเขาอยากจะบอกอยากจะขอโทษนะคะ ขอเพิ่มจากไพ่ Romance Angel ค่ะ โอ้โหเนี่ย นะคะอยากอยู่ใกล้ชิดคุณอยากบอกรักคุณอยากบอกเลยว่าคุณคือ soulmate แหละนะคะเพราะฉะนั้นอะไรที่เป็นประเด็นปัญหาจะคลี่คลายจะจบลงไปกลับมาเริ่มต้นกันใหม่อย่างแน่นอนนะคะ ไพ่คำแนะนำนะคะ ต้องซื่อสัตย์ต่อกันนะคะ ไพ่บอกว่า อย่าคิดไม่ซื่อหรืออย่าหักหลังกันคำแนะนำอะไรก็ตามต้องทำอะไรที่ ตรงไปตรงมาและ ซื่อสัตย์ไม่ทรยศนั่นแหละค่ะแล้วก็อะไรก็ตามที่มันเป็นประเด็นปัญหานะคะ ให้ช่วย support กัน เมื่ออีกฝ่ายต้องการความช่วยเหลือ อย่านิ่งดูดายนะคะไม่ใช่แบบไม่สนใจอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้น ให้พยายามประคับประคองความสัมพันธ์และเห็นถึง ความรู้สึกของอีกฝ่ายแคร์อีกฝ่ายให้มากๆนะคะอย่าเอาแต่ความคิดของตัวเองอีโก้สูงอย่างเงี้ยไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นต้องมอง อีกคนด้วยว่าเขาอะมีความรู้สึกอยากให้เรา ปฏิบัติกับเขายังไงอะไรอย่างเงี้ยไพ่จะแนะนำแบบนั้นเลยว่าให้แคร์ความรู้สึกซึ่งกันและกันนะคะอาจารย์มองประมาณนี้นะคะ มองจาก action ไพ่นะคะบางครั้งข้อความก็ไม่ใช่ สิ่งที่จะอ่านเสมอไปให้อ่านที่ action ของไพ่นะคะอาจารย์มองว่าทั้งคุณและเขาอะยังรักกันอยู่มากๆนะคะห่างกันก็คิดถึงแล้วล่ะค่ะแบบนี้นะ โอเค เรามา ต่อด้วยดวงคนโสดนะคะ พลังงานดวงความรักคนโสดค่ะ พลังงานคนโสดท่านเป็นยังไงอยู่นะคะ พลังงานของท่านนะคะ โทษทีค่ะไพ่7เหรียญโอ้โหเก็บเงินเก็บทองได้เยอะมากเลยนะคะโอกาสทางการงานการเงินดีความมั่นคง โอ้โหไพ่เหรียญ7เหรียญตามด้วยราชาเหรียญนะคะ ความคิดเชิงสร้างสรรค์มีผลงานอย่างมากมีโอกาส ปรับเงินเดือนเลื่อนตำแหน่งเลยนะคะถ้าเป็นเรื่องงานเรื่องเงินดีมากๆมีโอกาสได้โชคลาภก้อนใหญ่ๆเลยนะคะถ้าเป็นความรักนะคะมีโอกาสจะมีคนเข้ามาเนื้อหอมมากๆนะคะ มีคนมารุมชอบรุมจีบไม่ต่ำกว่า 2-3 คนนะคะจะมีเกิดขึ้น แล้วคนโสดได้เปิดใจพูดคุยเป็นความรักไหมนะคะ คนโสดได้ พูดคุย และเปิดใจ โอ้เปิดใจเลยค่ะสี่เหรียญนะคะ หนึ่งอาจจะเป็นรักต่างวัยนะคะเขาอาจอายุน้อยกว่าคุณก็ได้หรือสลับข้างก็ได้นะคะ สี่เหรียญชุดนี้เปิดหีบเงินนะคะสตาร์เติมเต็มความสุขว้าว The Empress นะคะ เพราะฉะนั้นความรักที่คุณอาจจะ หลังจากที่ผิดหวังมานานก็ไม่ได้เปิดใจอะไรให้กับใครนะคะก็น่าจะทุ่มเทกับเรื่องของการงานการเงินนั่นแหละแต่ตอนนี้คุณจะเปิดใจเพราะคนนี้ถูกใจมากๆคนนี้เข้ามาแบบ ทำให้คุณมีความรู้สึกแบบมันมีความสุขมากๆอ่ะนะคะมันมี passion ดีมากๆนะคะคนโสดนะขอไพ่สรุปอีกครั้งนะ9เหรียญ Devil โอ้โหลุ่มหลงมาก ความรักที่แบบ มันมี passion มากเลยนะคะเนี่ย มันมี passion หลงไหลได้ปลื้มนะคะ10ดาบแล้วก็10ถ้วยพลังงาน10ดาบเนี่ยมันจะเป็นแค่เรื่องราวในอดีตเฉยๆนะคะที่คุณเคยเจ็บปวดมา แต่นั่นแหละคุณก็มีความกังวลแหละเอ๊ะมันจะประวัติศาสตร์ซ้ำรอยจะเป็นเหมือนเดิมหรือเปล่าแต่ไพ่ใบสุดท้ายเป็น10ถ้วยเลยนะคะ เพราะฉะนั้นมันแค่คุณกังวลและคิดมากไปเองนะคะเพราะฉะนั้นความรักที่เข้ามาปักนี้อาจารย์มองว่าจะสมหวังเลยนะจะสมหวังเขาจะรักคุณแบบหัวปักหัวปั๊มเลยนะคะ คุณเองก็จะรู้สึกแบบประทับใจและชอบจนเปิดใจนั่นแหละค่ะนี่ก็คือดวงคนโสดนะคะก็ขอให้คนโสดคนมีคู่และท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ปรารถนาอะไรก็ขอให้สมหวังได้ดังใจนะคะเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ